การค้นพบสุดมหัศจรรย์ของเกลือสีชมพูหิมาลายันที่มีหลายกว่าความเค็ม เกลือสีชมพูหิมาลายันบ่ได้มาจากหิมาลัยโดยตรง แต่ว่าถูกขุดขึ้นมาจากเหมืองในปากีสถาน อยู่ห่างจากเทือกเขาหิมาลัยหลายร้อยโล พบครั้งแรกโดยมาปี 326 ก่อนคริสตกาลช่วงที่อเล็กซานเดอร์นำทัพมายังพื้นที่แถบปากีสถาน ทหารสังเกตเห็นว่ามีม้าในกองทัพมักเลียหินบางชนิด ก็เลยเก็บขึ้นมาเบิงก็พบว่ามันคือเกลือสีชมพู ซึ่งมีรสชาติอ่อนกว่าปกติ พบรักครั้งแรกในเกลือสีชมพู สีชมพูของเกลือมาจากแร่ธาตุเหล็ก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ยังเป็นสีที่สื่อถึงความรัก ความอ่อนโยนและความอบอุ่น เปรียบเทียบกับความรักคือเกลือหิมาลายัน คือจั่งความรักที่เป็นความรักธรรมชาติบ่มีการปรุงแต่ง แต่ว่าบริสุทธิ์จากภายใน ถ้าให้ข้อยเดาว่าเกลือนั่นมันมาจากไส ข้อยว่ามันเป็นเกลือที่แบบว่า เป็นเกลือแร่ที่แบบว่า อันที่อันงัวควายเฮามักเลียแหม ข้อยสังเกตเห็นตอนนั้นที่อันพ่ออันเอาอันเกลือแร่ให้งัวกินจั่งซี้แหม ให้งัวเลียจั่งซี้นะ ข้อยคิดว่ามันสิเป็นเกลือแบบนั้นนะ เป็นเกลือสีชมพูแบบสีชมพูอ่อนๆจั่งซั้นนะ แล้วอันงัวควายมันก็มัก